มีพระองค์ตรัสเรื่องนี้ไว้อยู่ ว่า จิตที่ตระหนี่เกินไปเนี่ยยากที่จะเข้ามรรคผล
ทีนี้ตระหนี่ในที่นี้หมายความว่าเรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวหรือว่าตระหนี่อย่างอื่นด้วยนะคะ
อย่างเลยตระหนี่ธรรมตระหนี่สกุลตระหนี่โยมอุปถาก นะตระหนี่อาวาสนะ เนี่ย ตระหนี่เอกลาภโอทิปาถะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตให้ท่านช่วยอธิบายด้วยว่าถ้าตระหนี่เป็นทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเข้าใจง่าย
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกตระหนี่โยมอุปถาก
อ่าฮะ
ตระหนี่
จะมีความรู้ต่างๆหรือเปล่า
อะไรแปลกๆเหรอคะท่านคะ
ตระหนี่ความรู้ตระหนี่ธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะหวงไม่อยากให้ความรู้กับใครรู้แล้วกักเก็บเอาไว้
อ๋อพวกอมภูมิ
อ๋อ
อมภูมิพวกอมภูมินี่ตระหนี่ธรรม
เนี่ยเหรอคะ
เก็บงำความรู้ทั้งหลาย
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผู้เจ้าไม่มีผู้เจ้าเปิดหมดเปิด
อ๋อ
อะไรจะเป็นความรู้เปิดหมด เราจะเจอครูบาอาจารย์เยอะที่พอไปถามธรรมะอะไรแล้วไม่ยอมบอก
อ๋อ
อื
เก็บเอาไว้
ม
เดี๋ยวลูกศิษย์จะเสมอนะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ก็มี
อ๋
<laughs>
นะแต่ผู้เจ้าไม่กลัว
อ ค่ะ
ผู้เจ้าเปิดหมดไม่มีอะไรในกำมือที่เราปิดบังเอาไว้
อืม
เปิดหมด นะ
อันนี้คล้ายๆกับว่าถ้าคนที่มีความตระหนี่ในสิ่งใดก็ตามมันเหมือนกับ
อือฮึ
เรายังมีความยึดมั่นยึดในความรู้ในวิชาในตัวตนใน
ใช่ ยังมีความเป็นตัวตนอยู่ยังมีเรียกว่าอัตวาทุปาทานอยู่
ทุกๆอย่าง อัตวาตุปา
ใช่ยังมีความเป็นตัวตนอยู่
อืม ก็เลยจะต้องมีในคุณธรรมข้อของจาคะ
ใช่
เพื่อที่จะถอนตัวตนออกเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ขัดเกลากิเลส
ใช่ ใช่ตนีอาวาสก็มี
อ๋อ
นะ ไม่
หวงตำแหน่ง
หวงกั้นกุฏิวิหารของเราที่อยู่ของเราไม่อยากแบ่งปันให้ใคร อย่างนี้
อ๋อ
แต่นิยมอุปถากอีกนะ
อืม
นิยมอุปถากของเรานะแบ่งปันใครไม่ได้ นะ
อ๋อ
จะรู้สึกมีการแย่งการหวงกั้นในโยมอุปถากผู้อุปถัมภ์เราผู้สนับสนุนเรา
อืม
อื
นี่กิเลสของพระก็จะเป็นอย่างนี้
ม เพราะฉะนั้นถ้า ตรงกันข้ามคือการมีจาคะนั่นแปลว่า
ใช่
ต้องจาคะในทุกๆอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกสรรพสิ่ง
ทุกแง่มุมเลยจาคะในอารมณ์นะ อารมณ์อย่างนี้เอาไปความรู้สึกนี้เอาไปให้ต้องสังเกตจิตละเอียดต้องเป็น นะ ต้องมีคว
จาคะในอารมณ์ด้วย
ามรอบรู้ใช่ใช่ นะ เห็นพยาบาทปุ๊บต้องจาคะและรีบสละเลย เห็นไหมสละออกไปจาคะออกไป
โอ้
นะ
อ๋อค่ะ
จาคะความพยาบาท
ก็เหมือนนายทวารประตู ที่เห็นว่าเอ้ยไอ้นี่คนร้ายอย่าให้เข้าเมืองเอาออกไปก็เหมือนเราเสียสละอารมณ์นี้ออกไป
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราไม่เสียสละอารมณ์เราก็ผูกเอาไว้ไงจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินไง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เรียกว่าสัญโยคะเพราะเราไม่สละ
อ๋อ
ค่ะท่านอาจารย์คะงั้นอยากขออีกสักครั้งหนึ่งที่ท่านได้พูดเกี่ยวกับพระพุทธองค์ตรัสว่า
อือฮึ
ผลของการตระหนี่กับการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
อือฮึ พระเจ้าบอกจิตที่ตระหนี่เกินไปยากที่จะเข้ามรรคผล
จิตที่ตระหนี่เกินไปยากที่จะเข้ามรรคผลดิฉันว่า
นะฮะ
แค่ฟังคำนี้คำเดียวฝึกปฏิบัติได้ครึ่งชีวิตแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
มันทำยากใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ส่วนการละความตระหนี่ในเรื่องโภคะเนี่ย อานิสงส์ก็จะเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะนั้น มันต้องฝึกทุกรูปแบบ
ค่ะจิตที่ละความตระหนี่เป็นไปเพื่อมรรคผลแต่ถ้าหากว่าละการตระหนี่เรื่องโภคะคือข้าวของไม่หวงใคร
ใช่
ใช่ไหมคะก็จะช่วยให้ได้รับเกียรติศักดิ์
ใช่ ใช่
ได้รับการยกย่องเพราะว่าการที่เป็นคนที่รู้จักการให้การบริจาค
ใช่ ใช่ แล้วยังเป็นหนึ่งในคุณธรรมของความเป็นโสดาบันด้วย
อ๋อเหรอคะอันนี้อีกนัยหนึ่งค่ะ
อีกนัยยะหนึ่งเพิ่งไปเจอ
ค่ะ
พระโต้ท่านไปเจอ
ค่ะ
นะตรัสกับ ช่างไม้
ค่ะ
บอกดูก่อนช่างไม้เนี่ยถ้าเธอมีคุณธรรมอย่างนี้นะ คือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ
ค่ะ
แล้วก็มีใจที่ละความตระหนี่
ค่ะ
มีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ ยินดีในการขอใครขออะไรให้ให้ให้นะ
ค่ะ
คนคนนี้คือโสดาบัน
อืม
นะ
ท่านคะอย่างนี้หมายความว่า สมมุติคนที่เป็นคนมีพื้นเป็นคนที่ตระหนี่จริงๆ
อ่าฮะ
แล้วก็มีความรู้สึกเราก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
มันเหมือนกับว่าเป็นของของเราให้ยาก
อือฮึ
การที่ จะทำให้ มีคุณสมบัติเช่นนี้ก็ต้องฝึกไหมคะ
ต้องฝึก
เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นการให้ของใจรู้สึกแหมมันวิววิวเหมือนกันนะเสียดาย
ใช่ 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 เพราะนั้นจะมีอีกอย่างหนึ่งจะสอนรับกัน
ค่ะ
ที่พุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้ภิกษุ ไป เบียดบัง ฆราวาส ที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขบุคคล เพราะเขาจะมีจิตใจที่เสียสละสูงไง
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าพระไปขออะไรเนี่ยเขาจะให้หมดนะ
อ๋อ
เขาจะให้เขามีความเสียสละสูงมาก
เสขะแปลว่าอะไรคะท่านคะ
เสขาพระอริยะ
เสขะแปลว่า ผู้ที่ยังต้องศึกษา
อ๋อผู้ที่ยังต้องศึกษา
เพราะนั้นจะเริ่มตั้งแต่โสดาบันโสดาบันก็ยังต้องศึกษา สกทาคามีอนาคามีนี่เสขบุคคล เว้นอันเดียวคือพระอรหันต์
อืม
ค่ะ น่าคิด นะคะ <laughs> คือเหมือนกับว่าเพราะประกาศตัวไม่ได้ไม่มีใครรู้
อือฮะ อือฮะ
ก็ต้องคอยตรวจดูเอาหรือไงคะ ว่าคอยสันนิษฐานเอา
สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะ
อ๋อค่ะ
ถ้าคณะสงฆ์สมมุติว่าคนคนนี้คือเสขบุคคล นะ ก็คือประเมินคณะสงฆ์ประเมินว่าเนี่ย
ค่ะ
คือเสขาบุคคล
ค่ะ
พระอริยบุคคลในเพศของฆราวาส
ค่ะ
ไม่ควรเข้าไปขอไปเบียดบังอะไรเขา
เพราะถ้าจะให้แน่นอน
เขาให้แน่
ก็เท่ากับว่าต้องฝึกการให้ทานอย่างนั้นเองหรือเปล่าคะ
ใช่ อ่าฮะ
ถ้าจะฝึกการละความตระหนี่เนี่ยการให้ทานจะเป็นช่วยการฝึกไหมคะ
ก็เป็นการช่วยซึ่งทานก็มีหลายรูปแบบนะ
ค่ะ
เพราะถ้าพูดเรื่องการให้ทานคนจะไปมองเรื่องทรัพย์สินอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่การรักษาศีลห้าก็เป็นมหาทานชั้นเลิศ
ค่ะ
โอ
เนี่ยค่ะ
้
อืม
พอท่านพูดมาปุ๊บรักษาศีลห้าเป็นมหาทานชั้นเลิศก็เป็นห่วงเวลาที่จะต้องอ่านเรื่องมหาทานชั้นเลิศให้ท่านผู้ฟังฟังเพราะว่าเวลาที่จะกราบเรียนถามท่านคงหมดแล้วอะค่ะนะคะท่านผู้ชมที่เคารพคะ
อืม
พอดีเลยนะคะที่ฉันได้เตรียมเอาพุทธวจนะ ชุดปฐมธรรมซึ่งเป็นฉบับที่9ที่ทางวัดนาป่าพงได้สร้างเอาไว้สำหรับเผยแพร่พุทธวจนะของพระพุทธองค์นะคะในเรื่องทานที่จัดว่าเป็นมหาทาน พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า อริยสาวกในกรณีนี้ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากปาณาติบาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทาน อัพยาปัชฌทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานอเวรทานอัพยาปัชฌทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานชั้นปฐม เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบันและจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นท่อทานแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดสุดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขอันพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ท่านผู้ชมคะ ในกรณี ศีลห้าอีก4ข้อที่เหลือคือเรื่องของอทินนาทานการเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารการเว้นขาดจากมุสาวาทและการเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทพระพุทธองค์ก็ตรัสอย่างเดียวกันนะคะและได้สรุปไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ทาน5ประการนี้แลเป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณไม่ถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน และจักไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน